แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเราชนะ เช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ใช้บัตรประชาชนใบเดียวลงทะเบียนเริ่ม 15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ข่าวดีสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อลงทะเบียนเราชนะนะคะ เช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียว ลงทะเบียนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย หรือจุดบริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียนตั้งแต่ 15 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ยังคงมีการอัปเดตเรื่อยๆนะคะ กับมาตรการเราชนะคลิปนี้สำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ มาตรการรัฐที่เข้ามาช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์โควิด -19 โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย อาชีพอิสระ เกษตรกร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รวมถึงกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน ด้วยการจ่ายเงินเยียวยา 7,000 บาท แบ่งโอนเป็นรายสัปดาห์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและบัตรคนจนนะคะ แต่ขณะเดียวกันยังคงเกิดข้อติดขัดสำหรับบุคคลบางกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะสำหรับการลงทะเบียนเราชนะผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com รวมถึงกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งเป็นช่องทางในการรับเงินเยียวยา และช่องทางของการใช้จ่ายซื้อสินค้า และจ่ายค่าบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการ ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงการช่วยเหลือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสำหรับการลงทะเบียนเราชนะว่า กระทรวงการคลังเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะ เช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษอันได้แก่ ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ไม่สามารถที่จะมีสมาร์ทโฟน ไม่สามารถเข้างานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง เช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเองได้ หรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในกลุ่มนี้สามารถลงทะเบียนเราชนะได้ระหว่างวันที่ 15-25 กุมภาพันธ์นะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยหรือจุดบริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียน ซึ่งกระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการดำเนินการร่วมกับธนาคารกรุงไทย ในการให้มีจุดบริการเคลื่อนที่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่รับลงทะเบียนเราชนะ เช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะ ให้กับกลุ่มบุคคลดังกล่าว เบื้องต้นประชาชนกลุ่มดังกล่าวนี้จะต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดใช้ประกอบการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์โครงการเราชนะ โดยจะต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตน โดยการเสียบบัตรประชาชนผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมกับกำหนดรหัส PIN code ได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทย หรือจุดบริการที่ธนาคารกรุงไทยกำหนดนะคะ โดยมีเงื่อนไขดังนี้ ขั้นตอนการลงทะเบียนเราชนะผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะสำหรับผู้ลงทะเบียนผ่านหน้าจอธนาคารกรุงไทย จะมีระบบลงทะเบียนให้คล้ายๆ กับที่ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com เพียงแต่ระบบนี้จะไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้ามา สามารถเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ระบบธนาคารกรุงไทย ซึ่งข้อมูลที่ต้องระบุได้แก่ชื่อ นามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน ข้อมูลสำหรับการติดต่อ เช่น ความสัมพันธ์ของผู้ติดต่อได้ ชื่อผู้ติดต่อได้ และเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้เป็นต้น ซึ่งอาจเป็นของตัวเองได้ อาจเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้ ในส่วนของขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะคะ ผ่านเครื่องของธนาคารกรุงไทยหรือเครื่อง EDC เพื่อยืนยันว่าเป็นเจ้าของตัวจริงๆ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะคะ เสียบบัตรประชาชนเข้าไป กำหนดพิน 6 หลัก ซึ่งรหัสนี้จะนำไปใช้จ่ายที่ร้านค้าในการใช้สิทธิ์เราชนะ ประชาชนต้องถ่ายรูปภาพใบหน้า ถ่ายรูปบัตรประชาชน เมื่อทำเสร็จรอผลเราชนะเช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะ ถ้าผ่านถึงจะได้รับเงินมาตรการเราชนะ โดยเมื่อได้รับสิทธิ์จะได้รับวงเงินเข้าบัตรประชาชนเป็นรายสัปดาห์ เงินเข้าทุกวันศุกร์สัปดาห์ละ 1,000 บาท ซึ่งงวดแรกจะได้รับวันที่ 5 มีนาคมจำนวน 4,000 บาท เนื่องจากจ่ายตกเบิกเดือนกุมภาพันธ์ด้วย และงวดถัดไปจะได้รับ 1,000 บาทจนครบ 7,000 บาทนะคะ ทั้งนี้การใช้สามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนสำหรับซื้อสินค้าหรือชำระบริการจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ร้านค้าคนละครึ่งและร้านค้าเราชนะ ใช้สิทธิ์เราชนะได้ถึง 31 พฤษภาคม 64 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผู้ที่ จะสมัครเราชนะโดยไม่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มอื่นๆอีกที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป่าตังได้นะคะ คงจะเข้าใจกันเนาะถ้าไม่เข้าใจก็ต้องรออัปเดตหรือกลับไปดูใหม่อีกรอบนะคะ